สวัสดีครับ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอ iPad Pro 2020 ครับ เพราะตอนนี้ Apple เปิดให้สั่งในไทยแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังวางขายแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะร้านต่างๆยังปิดให้บริการ สำหรับการวางขายตามหน้าร้าน คงต้องติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปครับ ว่าจะวางขายเมื่อไหร่ และมีตัวแทนไทยสาขาไหนบ้างที่เปิดจำหน่ายครับ สำหรับ iPad Pro รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ มีให้เลือกทั้งหมด แปด รุ่นครับ รุ่นจอภาพ สิบเอ็ด นิ้ว มี สอง สีคือ สีเทา Space Gray และสีเงิน รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับ สำหรับรุ่น หนึ่ง เทราไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทครับ สำหรับ iPad Pro ในรุ่นจอภาพ สิบสองจุดเก้า นิ้ว มี สอง สีคือ สีเทา Space Gray และสีเงินเช่นเดียวกันครับ โดยรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทครับ สำหรับรุ่น หนึ่ง เทราไบต์ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ราคา ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ สำหรับการสั่งพร้อม Apple Care Plus จะเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย บาท เพิ่มการรับบริการและความช่วยเหลือเป็นระยะเวลา สอง ปี นับจากวันที่ซื้อ iPad ครับ โดยการสั่งผ่านออนไลน์นี้ สามารถผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิตผ่าน Citibank เอส ซี บี และ KBank ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนเลยครับ แต่สำหรับตอนนี้ Apple ยังวางขาย iPad Pro สองพันยี่สิบ เฉพาะรุ่น Wi-Fi นะครับ รุ่น Wi-Fi และ Cellular ยังไม่วางจำหน่ายครับ สั่งตอนนี้ใช้เวลาส่งฟรี หกถึงแปด วันทำการครับ ถ้ารีบสั่งก็อาจจะได้เร็วครับ เพราะถ้าสั่งช้ากว่านี้มีคนสั่งเยอะๆ ของขาดอาจจะต้องใช้เวลารอนานกว่านี้ครับ เพื่อนๆที่สนใจรีบไปสั่งรีบไปจัดกันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ